สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปครับฟุตบอลในบุนเดสลีกา2 ทีมเอเวอร์แบกนะครับต้นสังกัดของนิโคลัสมิเกลสันนะครับบุกไปเยือน มัดเดบวกนะครับทีมท้ายตารางอันดับที่ 18 ของบุนเดสลีกา2 ก็สามารถ เอาชนะไปได้ถึง 4-0 ครับ ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยน่าประทับใจครับนิโก้ได้ลงตัวจริงครับหลังจากที่รอคอยมาระยะหนึ่งนะ ทางโค้ชก็ได้ส่งเขาลงตัวจริง นะครับใน เสื้อหมายเลข2นะครับในการเล่นในตำแหน่ง วิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับซึ่งนิโก้เองนะครับช่วงแรกประมาณนาทีที่5ที่6ก็โดนใบเหลืองไปนะครับ แต่นะครับในนาทีที่22นิโก้ก็ได้สร้างผลงานที่โดดเด่นมากครับก็คือ เป็นการเลี้ยงนะครับล็อกวนไปวนมานะครับ นักเตะกองหลังของ มัดเดบวกเนี่ยถึงขั้นว่าหัวทิ่มหัวตำไปแหละครับ 2-3 คนนะ แล้วเขาก็แอสซิสต์ไปอย่างสุดสวยครับเข้าไปบริเวณหน้าประตูนะครับ คอนเต้นักเตะหมายเลข10นะครับของเอเวอร์แบกก็มงจอๆเข้าไปนะครับทำให้ ขึ้นนำไป1-0ในนาทีที่22นะครับถือว่าโดดเด่นมากครับลูกนี้ นะครับนิโก้ทำได้สวยงามมากนะครับคือถ้านิโก้ไปอยู่ทางซ้ายเนี่ยเขาจะล็อกแบบนี้แหละ นะครับแล้วการล็อกเราก็เขาก็แอสซิสต์อย่างสวยงาม นะครับหลังจากนั้นนาทีที่44ครับทางเอเวอร์แบกก็ทำประตูได้นะครับก่อนจะหมดเวลาครึ่งแรก ครึ่งหลังมานะครับ เกมส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นนะครับอยู่ทางด้านฝั่งขวาของเอเวอร์แบกนะครับเพราะว่าทาง มัดเดบวกเนี่ยก็พยายามบุกที่จะเอาประตูคืนนะทางด้านฝั่งซ้ายอยู่ตลอดเวลา นะครับเห็นว่า ไม่ค่อยไปฝั่งขวานะแล้วก็ทางเอเวอร์แบกเองก็ตั้งรับนะครับทางด้าน ฝั่งขวาเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ไม่ค่อยได้เห็นนิโก้เล่นมากนักนะครับแต่นะครับทางด้าน มัดเดบวกเนี่ย บุกเข้ามาทางด้านฝั่งซ้ายแล้วสามารถจะ โยนครอสไปทางด้านเสาไกลนะครับดังนั้นบทบาทของนิโคลัสมิเกลสันเนี่ยจึงอยู่บริเวณเสาไกลทางด้านฝั่งซ้ายของเอเวอร์แบกนะ ทำให้ก็โดดเด่นครับทั้งในเกมรับและในครึ่งแรกก็สามารถทำแอสซิสต์ได้ก็ถือเป็นผลงานยอดเยี่ยมครับ ประมาณนาทีที่63นะครับ ก็ลูกครอสเนี่ยแหละครับทางด้านฝั่งซ้ายของมัดเดบวกที่ระดมบุกนะครับระดมที่จะ เอาประตูคืนให้ได้นะครับครอสไปทางด้านเสาไกล ทางนิโก้เองครับก็พยายามป้องกันนะครับอย่างเต็มที่ด้วยการกระโดด โมงนะครับแย่งกับทางศูนย์หน้าของ มัดเดบวกทำให้ ตอนลงนะครับคงจะลงลักษณะข้อเท้านะครับก็คงมีอาการบาดเจ็บ นะครับทางโค้ชก็เลยเปลี่ยนตัวนะครับในทีที่ประมาณ 63 62 นี่แหละครับ เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปแทน นิโก้นะก็ถือว่าสร้างผลงานได้แล้วแล้วก็มีใบเหลืองด้วยก็เลยต้องเปลี่ยนออกก็ถือว่าวันนี้นิโก้ทำผลงานได้ดีครับถูกเปลี่ยนออกในทีที่60กว่า แล้วก็ต่อมานะครับนาทีที่73นะครับ นักเตะหมายเลข9ตัวสำรองนะครับของเอเวอร์แบกก็สามารถทำประตูนะครับได้แล้วก็ ในนาทีที่79นะครับ ก็ทำประตูที่ 4 ได้โดยนักเตะหมายเลข14นะครับตัวสำรองเช่นเดียวกัน ก็วันนี้ก็จบเกมไปอย่างสวยงามครับทางด้านเอเวอร์แบกสามารถบุกนะครับมาเอาชนะ มาดบวกนะครับถึงในรังได้ถึง4-0นะครับน่าจะมีการอันดับน่าจะขยับขึ้นนะจากอันดับที่3นะเพราะว่าห่างจากอันดับที่1เพียง1แต้มนะครับสำหรับเอเวอร์แบก ก็เราติดตามต่อไปครับรู้สึกว่าสนุกครับดูบอลคู่นี้นะ ถือว่าเป็นการเล่นที่ถ้าจะถามว่า บุนเดสลีกา2เนี่ย เทียบได้ไหมนะครับกับเจลีก คือบอลมันคนละสไตล์นะครับคนละสไตล์นะบอลของทางยุโรปเนี่ยเขาก็เล่นสไตล์หนึ่งแต่เท่าที่ผมดูความเร็วของ speed บอลแล้วก็เทคนิคการเล่นแล้วเนี่ย มันคนละรูปแบบกับทางญี่ปุ่นจริงๆแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเอามาเจอกันก็น่าจะสูสีกับ J1 นะสำหรับบุนเดสลีกา2เนี่ย นะครับแล้วก็ทาง J1 เขาก็มีดีของเขานะแต่ผมคิดว่าก็ยังไม่ถึงขั้นว่า อันดับต้นตารางของบุนเดสลีกา2จะไม่สามารถสู้กับต้นตารางของเจลีกได้นะ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่นะตอนนี้เอเวอร์แบกของนิโก้อยู่ในพื้นที่ที่สามารถเลื่อนชั้นได้เลยนะครับถ้ารักษาผลงาน ที่ดีไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นนะสำหรับเอเวอร์แบกในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วเขาพลาด เพลย์ออฟไปนิดเดียวครับที่จะขึ้นบุนเดสลีกาแต่ครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสแล้วสำหรับนิโคลัสมิโกสันเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ เล่นอยู่ทางฝั่งซ้ายเนี่ยผมคิดว่าเขายังพูดง่ายๆว่านิโก้เราเล่นดีนะ เราเล่นดีแต่ก็ยังว่าครับเป็นน้องใหม่นะครับมาจากสโมสรจากเดนมาร์ก นะครับจาก เดนมาร์กพอมาร่วมทีมก็อาจจะยังเพื่อนๆก็ยังไม่คุ้นเคยมากนักนะก็ยังคือผมได้กลิ่นความยังไม่คุ้นเคยกัน นะครับอย่างลูกแรกที่ทำประตูได้นะ ทางคอนเต้ก็ ฉลองชัยเต็มที่เลย นะครับทั้งที่ลูกแอสซิสเข้าไปมันจะเข้าประตูอยู่แล้วครับ นะครับคอนเต้แค่โมงสกิดเข้าแค่นั้นเองครับ แต่ ก็ยังว่าครับยังไงนิโคลัสนิโคลสันเนี่ยขึ้นมาติดตัวจริงได้ผม คิดว่าขึ้นมาได้โดยฝีมือจริงๆนะโดยฝีเท้านะ โดยโดดเด่นจนโค้ชต้องให้ลงอ่ะ นะครับแล้วก็ได้ผลแล้วก็โดดเด่นจริงๆครับนิโก้ของเรานะเล่นอยู่บุนเดสลีกา2คือสามารถทำผลงานได้ดีจริงตั้งแต่ตอนเป็นตัวสำรองเนี่ยผมพูดมาตลอดว่านิโก้เล่นเด่นนะ ลงมาเมื่อไหร่ก็รู้สึกเกมบุก จะดีขึ้นและเกมรับนิโก้ก็เล่นดีด้วย นะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับเพราะว่า นิโก้เองเนี่ยเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยของเราและนะครับผมไม่รู้เขาจะบินมายังไง นะครับมีการพรุ่งนี้นัดรายงานตัว <laughs> จะบินมายังไงครับเพิ่งจบการแข่งขันที่เยอรมันเนี่ย ก็คงต้องนั่งเครื่องนะครับ นั่งเครื่องมาวันพรุ่งนี้ไม่ทันก็เป็นวันมะรืนนี้แหละครับมารายงานตัว ก็คงได้เห็นฝีเท้าตอนนี้นิโก้ ก็หวังว่านะอาการบาดเจ็บวันนี้ก็เห็นนิโก้เดินออกจากสนามก็คงไม่มีอะไรมากครับ น่าจะเป็นการ ล้าแล้วก็เคล็ดนิดหน่อยนะครับ นิโก้เองก็เปลี่ยนออกกันดีแล้วครับ มีใบเหลืองนะ เดี๋ยวโดนใบแดงเดี๋ยวนัดหน้าจะไม่มีโอกาสได้ลง ก็เปลี่ยนนิโก้ออกกันดีแล้วครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการ มาช่วยนะครับ ร่วมกับทีมชาติไทยในการต้อนรับการมาเยือนไชนีสไทเป ซึ่งฟอร์มแบบนี้นี่ผมคิดว่า ถ้า speed บอลของทีมชาติไทยเรานะเล่นเล่นในลักษณะยุโรปแบบนี้นะ ถ้าเราจัดรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยเราเนี่ย คือเอาตัวผู้เล่นจากยุโรปเข้ามา แล้วก็มีตัวผู้เล่นคลาสนะครับ ระดับเจ้าแบงค์นะครับพี่เจร่วมกันอยู่บริเวณแดนรุก หรือแดนรับเนี่ยผมคิดว่าทีมชาติไทยเราจะเปลี่ยนรูปโฉมทันที นะครับ แต่ที่ผ่านมานิโก้ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นนักเตะน้ำน้อย ก็คือฝีเท้าระดับยุโรปเนี่ยมันน้ำน้อยครับก็มีเจ้าแบงค์อ่ะที่เล่นสไตล์เดียวกันเพราะว่าเข้ามาจากลูเวนนะ มาจากเบลเยียม เล่นสไตล์คล้ายแบงค์นะครับ สามารถเล่นก็ได้นะครับ รู้กัน แต่สำหรับเราดึงนักเตะที่ เป็นตัวที่ไม่คุ้นเคยกับเกมนานาชาติระดับสูงนักขึ้นมาเยอะ ทำให้รูปแบบเกมมันยังหน่วงๆอยู่ครับ balance ไม่มีและยังมีการแบกทีมมาอยู่ทำให้นักเตะระดับฝีเท้าระดับยุโรประดับโลกอย่างนิโก้เนี่ย ยังไม่สามารถแสดงผลงานได้อย่างชัดเจนนัก แต่ก็ถือว่าช่วยทีมชาติไทยเราได้เยอะครับที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็หวังลึกๆว่าอนาคตเนี่ยเราจะกล้าตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยของเราให้มีคลาสบอลให้สูงขึ้นทั้งทีม มันจะทำให้นักเตะอย่างนิโก้แบงค์พี่เจ แล้วก็หลายๆคนที่เขามีคลาสระดับเอเชียระดับยุโรปเนี่ยเขาจะได้แสดงผลงานได้ออกมาอย่างเต็มที่ครับ ตรงนี้แหละครับเรารอคอยให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรา ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรายการภคินชาแนลจะไม่หมดกำลังใจนะครับ ยังไงมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับ ทีมชาติไทยของเรามีทรัพยากรมีค่ามากมายทั่วโลก สักวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้ครับ ทีมโปรจะต้องเกิดและเราจะต้องสามารถไปฟุตบอลโลกได้อย่างแน่นอน ภาวนาแต่ว่าระยะเวลา 5 ปี 2030 มันใช้เวลานานเหลือเกิน ผมเองก็ไม่อยากให้พลาดช่วงเวลาที่สำคัญนี้ไป เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราไปประมาทไปสร้างทีมในปีหน้าหรือปีถัดไปไม่ทันแล้วครับ มันต้องสร้างแต่ปีนี้เลยเนี่ย วงจรฟุตบอลมันมีในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ ต่อเนื่องด้วยการคัดเลือกฟุตบอลโลก และตอนนี้ทีมเราเนี่ยนะครับผสมผสานปนเปกันไปหมดครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วตอนนี้ ยังไงเราก็รอกันต่อไปครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้าง
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข็มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนลคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข็มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร